เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้า นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรม เดอะเพนินซูล่ากรุงเทพ ทรงเป็นประธานในงาน Bangkok Chef Charity สองพันยี่สิบห้า ซึ่งบริษัทชีวานันท์จำกัดจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสอง เพื่อนำรายได้จากการจำหน่ายบัตรและการบริจาคทั้งหมดขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศล สมทบทุน มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการสนับสนุนการพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางการแพทย์ในพื้นที่ห่างไกล และเด็กด้อยโอกาส โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล มีการรังสรรค์เมนูพิเศษจากสุดยอดเชฟใหญ่จากโรงแรมชั้นนำในกรุงเทพมหานคร เชฟดังจากฮ่องกง และเชฟระดับมิชลิน รวม ยี่สิบเก้า เชฟ สิบ คอร์สเมนู ซึ่งผสมผสานเทคนิคการทำอาหารแบบดั้งเดิม และนวัตกรรมใหม่ ด้วยวัตถุดิบชั้นยอดจากประเทศต่างๆ โอกาสนี้ทรงประกอบเมนูส้มตำพระราชทานแก่ผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคเงินสมทบทุนในงาน จากนั้นทรงตัดเค้กและทอดพระเนตรเค้กรวม เจ็ดสิบเอ็ด ชิ้น ซึ่งผู้จัดและผู้ร่วมงานนำมาจัดแสดงเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ เจ็ดสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด